สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mister Storm เราจะมาพยากรณ์ดวงความรักทั่วไปนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ คุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมดวงความรักทั่วไปเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นะคะ ค่ะ เราจะแบ่งคำทำนายเป็นสอง part สำหรับการดูดวงความรักทั่วไปนะคะ part แรกนะคะ เราจะดูดวงความรักทั่วไปของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะ กับ part ที่สองคือกลุ่มคนที่เป็นโสด มีการคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ค่ะ เรามาดูไพ่ใบแรกเลย ชาวลัคนาราศีธนูสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ เหมือนคุณมีความ เอ่อ เหมือนคุณจะเป็นคนที่แบบมีความเจ้าชู้อยู่นะ แล้วช่วงเนี้ยจะมีคนเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณจนมีปัญหาเรื่องความรักเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีเรื่องเหตุการณ์ฉับพลันเกิดขึ้น ซึ่งคุณนั่นแหละต้องลงไปแก้เอง สถานการณ์มันถึงจะพลิกดีขึ้นนะ คุณต้องชี้แจง คุณอาจจะมีความเข้าใจในคู่ของคุณหรือตัวคุณเองนะคะ ว่ามีความไม่ไว้วางใจกันนะคะ มีความหวาดระแวงนะคะ มันจะมีเรื่องผุดขึ้นมาในเดือนสิงหาคมนี้แหละค่ะ ชาวธนูนะคะ ไอ้ที่คุณตั้งใจทำมาทั้งหมดเนี่ย มันจะมีปัญหากันอยู่บ้างนะ แต่ถามว่าเฮ้ยมันจะร้ายแรงไหมล่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่มันเป็นอะไรฉับพลันอะมันรู้แล้วมันอาจจะตกใจเนาะ อืม อ่า บางคู่อาจจะมีแบบ เอา มีคนมาคบกับชาวธนูของเรา คนคู่ของเราหรออะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการคลี่คลายออกไปในทางที่ดีนะ ค่ะ คุณ เพราะคุณมีไพ่ทั้ง The Sun The Star เนาะ The Moon โห มีทั้ง ทั้งสามดวงเลยเนี่ย มันจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น สิ่งที่คุณคาดหวัง หรือสิ่งที่คุณเคยแบบอยากจะสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ย ถามว่ายัง ยังไปได้อยู่ไหม ก็ยังไปได้นะคะ เพียงแค่ว่าเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะมีบททดสอบแบบฉับพลันที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะ เกิดขึ้นมา อาจจะเป็นข่าวลือหรือเป็นแบบอะไรที่เข้ามาจนคุณต้องงง แต่คุณต้องไปเคลียร์นะ เพราะบุคลิกของคุณน่ะ มันเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็ดูเจ้าชู้ คุณก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักหรือคู่ของคุณเองด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการหวาดระแวงกันเกิดขึ้น มันจะมี มันจะมี เอ่อ การคลี่คลายสถานการณ์เกิดขึ้นนะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลังจากที่มีปัญหาแล้วเนี่ยทำให้คุณเข้าใจกันขึ้นมากอีก step หนึ่งแล้วคุณก็จะวางแผน ชีวิต สร้างเกราะป้องกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะแล้วจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการเดินทางเกิดขึ้นกับสายทางแห่งความรักของคุณ อันนี้คือดวงของคนที่มีคู่นะคะอาจจะมีปัญหาและสรุปก็คือว่ามันจะมีปัญหา ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแต่มันจะคลี่คลายด้วยตัวของคุณเข้าไปเคลียร์นะ เออหรือทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณสงสัย กับคู่ของคุณนั่นแหละ คู่ของคุณเป็นคนที่เก่งงานแล้วก็ ดูแบบ เป็นจุดสนใจคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วคุณต้องทำใจแล้วคุณต้องเข้าใจนะพอเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ จะต้องดำเนินชีวิตไปให้ถึงฝั่ง แล้วคุณก็จะมีความเป็นห่วงเกี่ยวกับลูกด้วยนะคะลูกก็จะเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่ทำให้คุณนะ จะต้องกลับมาคิดมากกว่าตัวคุณเองนะ ค่ะทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายของ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมว่าจะประมาณนี้นะ จำไว้นะคะว่าจะต้องมีสติอย่าเพิ่งประมาทและยิ่งมีลูกอะค่ะ ต้องคิดถึงลูกมากกว่าตัวเองแล้วนะถ้าเกิดเรามีครอบครัวนะคะ ค่ะต่อไปเป็น part ของการทำนายดวงความรักของคนที่เป็นคนโสดหรือว่ากำลังคบหาดูใจกัน คุณเป็นคนมีเสน่ห์คนเข้ามาลุมตอมไม่ว่าคุณจะเป็นการรักเพศเดียวกันหรือ รักเพศตรงข้ามก็ตาม นะจน คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ หมายปองของหลายๆคน อาจจะเจ้าชู้รวมทั้งตัวคุณเองด้วยจนทำให้ก่อเกิดปัญหา ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกัน อาจจะมีผลของการเหมือนกับจะเลิกลากันเลย นะคะ มีผลร้ายแรงเกิดขึ้นนะคะ โอกาสของคุณมันถามว่ามันจะจบกันแค่นี้ไหมมันก็ยังไม่จบมันมีทั้ง The Sun เกิดขึ้นหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดือนนี้ชาวคนโสดที่มี ความเป็นแบบเสน่ห์กันทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะ จนมีความหวาดระแวงกันถ้าคุณไม่เคลียร์กันเดือนนี้นะ คุณจะไปต่อกันค่อนข้างยากเนาะเพราะไม่มี The Tower เกิดขึ้นด้วย แต่ถ้าคุณเคลียร์กันได้คุณจะไปต่อกัน ได้ยาวเลย นะทีนี้คุณต้องวางแผนละคุณต้องคิดมากกว่าเดิมละ ถ้ามีปัญหากันบ่อยๆตลอดต่อเนื่องเนี่ยความรักคุณสั่นคลอนแน่แหละ คุณก็เริ่มคิดละ อ่างั้นฉันเคลียร์กับเขาเลยละกันประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือว่าอะไรก็ตามนะ อ่า หรือแม้แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ตามในคู่ของคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ The Tower ความรักที่เจ็บปวดหรือสุขภาพที่อาจจะต้องดูแลกันนะคะ มันจะมีบทพิสูจน์เกิดขึ้นในเดือนนี้ว่าจะมีการเห็นใจกันในยามที่ลำบากของอีกฝั่งหนึ่งไหม หรือมีการปรับความเข้าใจไหม หากมีปัญหาการแบบรุนแรงและฉับพลัน คุณจะยอมรับและปรับตัวเข้าหากันได้หรือไม่ ถ้าได้คุณไปต่อค่ะ แต่ถ้าไม่ได้คุณก็หยุดกันแค่ตรงนี้นะ ไพ่บ่งบอกว่า คนที่มีคู่เอ้ยคนที่เอ่อโสดเนี่ยค่ะ คุณจะเจอเหตุการณ์ค่อนข้างแรงมากในเดือนสิงหาคมกับความรัก แต่ไม่ถึงกับ สุดทางนะ เจ็บจนสุดคงยังไม่นะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ว่ามาช่วยนะคะ แล้วก็ไพ่ที่แบบ เป็นไพ่สีดำนะคะ แต่มันก็มีไพ่การสตาร์ทขึ้น The Star แล้วก็ ของการวางแผนหรือว่าการเริ่มต้นมันก็ยังมีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอยู่ที่จิตใจคุณและสภาวะแวดล้อมของคุณด้วย ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหน มันมีโอกาส ที่จะเดินต่อ มันมีวิธีการ มันมี มันมีฟ้าก็ส่ง อุปสรรคขึ้นมาให้คุณลองแก้ดู นะคะ คุณอาจจะต้องเคลียร์กันให้ชัดเจน นะ แล้วพูดคุยกัน ถ้าเราจะไปกันต่อ แต่ถามว่าไปได้ไหม ไปได้นะ ไพ่บอกบอกคุณจะเคลียร์ลงตัว แต่คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่น่าตกใจนิดนึง ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือคำทำนายของ เอ่อ ของคนที่ เป็นคนโสดหรือ เรียกว่าเป็นคนที่ยังไม่มีคู่นะ ทั้งนี้แล้วเนี่ยให้คติคิดนิดนึงสำหรับ การที่คุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งนะชาวธนู ที่จริงคุณอาจจะมีคู่ตอนอายุมากจะดีนะ ของชาวธนูอ่ะ อืม แล้วคุณจะเห็นอะไรโลกใบนี้อีกหลายอย่าง นะคะ การที่มีความรักซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ได้แค่ตัวเองนะ ตอนนี้มันเพิ่งยังไม่มีครอบครัวไม่ได้แต่งงานยังไม่ลง ไม่ได้เจอกันทุกวันยังไม่ตื่นมาเจอกันทุกวัน ใช้ชีวิตมี มีเขาเรียกมีบุตรเนาะ พอมันมีบุตรแล้วเนี่ยเราก็จะ ต้องคิดเยอะ พอคิดเยอะเนี่ยก็จะทำให้แบบ ความชินชาหรือความรักมันอาจจะมีเท่าเดิมหรือว่าอาจจะลดน้อยลงนะคะ มันจะมีมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราเป็นคู่แบบยังไม่ตกลงปรงใจกันนะ มันจะมีบทพิสูจน์เกิดขึ้นในความอดทนและการยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่คุณต้องฝ่าด่านมันไปได้ ให้รู้ว่าต่อจากนี้คุณจะอยู่ด้วยกันยืดไหมหากมีปัญหา และเดี๋ยวเดือนสิงหาคมนี้มันจะมีบทพิสูจน์ ให้ชาวลัคนาราศีธนูคนโสดได้เห็น กันจะๆนะว่าจะรับกันรับความเป็นซึ่งกันและกันได้และให้อภัยกันได้ไหมนะคะ และคุณจะได้ทราบว่าคุณจะได้ไปต่อหรือไม่ด้วยกัน ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณผ่านไปได้ค่ะ ขอให้คุณมีสตินะที่สำคัญ ฟีลลิ่งอาจจะมีเยอะนิดนึงก่อนที่จะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะ หรือตกลงกับใคร นะคะ แต่คุณก็ต้องมีสตินะ แล้วค่อยๆกลั่นกรองทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ ยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ และเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย ทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ส่งให้คนที่คุณรักนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนรักษาสุขภาพในช่วงโควิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกับคำทำนายในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ